กราบสวัสดีทุกๆท่านอย่างเป็นทางการนะคะ ดิฉันสุทธินีอุทัยวงศ์ค่ะ หรือ MC Beam by Fahever นะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เช้าตรู่ของวันนี้ค่ะ เป็นวันฤกษ์ดีวันมงคลของว่าที่เจ้าบ่าวแล้วก็ว่าที่เจ้าสาวของเรานะคะ คุณยาย่าและคุณหลิงนะคะต้องบอกว่าทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมาพอสมควรค่ะ วันนี้ความรักสุกงอมแล้วตัดสินใจที่จะเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว จะเริ่มต้นชีวิตคู่กันในวันนี้เอาละค่ะในโอกาสนี้นะคะที่ฉันขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวของเราค่ะ วันนี้ท่านให้เกียรติเป็นเฒ่าแก่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ หลังจากนั้นค่ะจะเรียนเชิญนะคะ ตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าท่านเฒ่าแก่ฝ่ายว่าที่เจ้าสาวของเราค่ะ ท่านมีศักดิ์เป็นพี่ชายของคุณพ่อของเจ้าสาวนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านมนตรีตันติจตุรพรค่ะ และตามมาด้วยบุคคลสองท่านค่ะ ที่มีรักที่บริสุทธิ์ที่สุดให้กับว่าที่เจ้าสาวของเราค่ะ เป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากคุณพ่อและคุณแม่ของว่าที่เจ้าสาว ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อมานพและคุณแม่จันทราตันติจตุรพรค่ะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ด้านบนเวทีเลยนะคะ เอาละค่ะในโอกาสนี้ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านเฒ่าแก่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวค่ะ ได้ให้เกียรติเจรจาทาบทามสู่ขอว่าที่เจ้าสาวนะคะ มาอยู่ตรงหน้าท่านแล้วเรียนเชิญท่านชัชชาติเลยค่ะร้อยตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้เจ้าบ่าวของเราค่ะ ไปรับเจ้าสาวมาเข้าพิธีค่ะ เชิญเจ้าบ่าวนะคะ รับช่อดอกไม้จากทีมงานนะคะยืนด้านหน้าเลยนะคะ เจ้าสาวไปซ่อนที่ไหนแล้วไม่รู้นะคะ เดี๋ยวให้น้องทีมงานบอกใบ้นะคะ ช้าๆนะคะเจ้าบ่าว เอาละค่ะ ระหว่างนี้ค่ะ ระหว่างที่เขาออกไปตามหาว่าที่เจ้าสาวของเขาค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เครื่องขันหมากต่างๆค่ะ เป็นขันหมากแบบไทยจีนและเน้นหนักไปทางจีนนะคะ เห็นสีแดงๆแบบนี้ก็น่าจะพอทราบดีค่ะ ฝั่งที่แห่เข้ามานั่นค่ะ เป็นฝั่งของเจ้าบ่าวค่ะ แต่ด้านนู้นค่ะ ด้านนู้นนะคะ ด้านที่ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวท่านนั่งอยู่นะคะ เป็นเครื่องรับมั่นค่ะ ของรับมั่นของฝั่งเจ้าสาวจะไม่ได้เรียกว่าขันหมากฝ่ายเจ้าสาวนะคะ จะเรียกว่าของรับมั่นนะคะ ถามว่าทำไมต้องมีด้วย คือฝ่ายหญิงเนี่ยเขาจะต้องจัดเตรียมของต่างๆเหล่านั้นมาให้เท่าเทียม เทียมหน้าเทียมตากับฝ่ายชายที่ฝ่ายชายจัดมา เอาละค่ะ เจ้าบ่าวค่ะ มือซ้ายอยู่ไหนจ๊ะ แล้วค่อยๆบรรจงสวมช้าๆค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่อีกครั้งค่ะ จ้า สบายใจนะคะเจ้าบ่าว วันนี้เป็นวันของคุณจริงๆนะคะ เอาล่ะค่ะ ผ้าแดงที่นำไปนี้นะคะ พานเปล่าที่นำไปนี้ค่ะ เป็นผ้าห่อสินสอด ซึ่งปักอักษรมงคลเหมือนกัน แล้วก็มีรูปหงส์มังกรประดับอยู่ด้วยนะคะ เขาบอกว่าหงส์เนี่ยเป็นสัตว์ที่วรรณะสูงสุดตามความเชื่อของคนจีนด้านฝ่ายหญิงนะคะ แล้วก็มังกรก็เป็นด้านฝ่ายชาย ก็คือเราจะเอาหงส์มังกรเฝ้าทรัพย์เอาไว้เงินนี้จะได้ไม่รั่วไหลไปไหน เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะจะเรียนเชิญท่านชัชชาตินะคะ ได้ให้เกียรติโปรยข้าวตอกดอกไม้ลงไปบนพานผ้าแดงนี้ค่ะ วิธีการโปรยค่ะท่านขาวนขวามือตามเข็มนาฬิกาเลยค่ะ อวยพรบ่าวสาวไปด้วยนะคะ บ่าวสาวพนมมือรับพรเลยค่ะ เรียนเชิญท่านเฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าสาวค่ะ หลังจากนี้นะคะเราจะถือว่าพิธีการส่งมอบสินสอด ครบถ้วนแล้ว แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดค่ะ จะยังไม่ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีหมั้นแบบสมบูรณ์นะคะ พิธีหมั้นจะเสร็จสิ้นก็ต่อเมื่อมีการทานขนมบัวลอยนะคะ ทานขนมบัวลอยจีน ขนมอี้ขนมอีนี่ก็แล้วแต่จะเรียกกันเนาะนะคะ ก็เป็นขนมที่มีขึ้นเพื่อที่จะบอกว่าให้บ่าวสาวของเราเนี่ยรักกันหอมหวานนะคะ กลมเกลียวกัน เดี๋ยวในโอกาสนี้ค่ะ ขอเชิญคุณปิงนะคะ คุณปิงจะเป็นผู้เชิญบัวลอยนะคะ เดี๋ยวจะ มีซองให้คุณปิงด้วย เจ้าบ่าวมีซองอยู่ที่ตัวไหมจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวค่ะ ป๊าป๊าขาได้หลานชายแน่ๆนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้บ่าวสาวของเราพร้อมจะเข้าสู่พิธีการยกน้ำชาแล้วนะคะ เรียนเชิญคู่บ่าวสาวเดินเข้ามาเลยค่ะ แล้วขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราด้วย ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญญาติเจ้าบ่าวนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเข้าสู่พิธีการยกน้ำชานะคะ ค่ะ โดยที่เราจะเริ่มจากฝ่ายเจ้าบ่าวก่อนค่ะ ถัดจากนี้นะคะจะกราบเรียนเชิญท่านเฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ เรียนเชิญท่านชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นลำดับถัดไปนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านค่ะ ขออนุญาตเรียนแจ้งรายชื่อล่วงหน้านะคะ อีกสักครู่จะเรียนเชิญท่านสมเกียรติโอวาทวิจัยและคุณนารีรัตน์แซ่เตียวเป็นลำดับถัดไปค่ะ ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นอย่างสูงเลยค่ะท่าน เอาละค่ะ ตอนนี้บ่าวสาวของเรายกน้ำชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นทางการนะคะว่าตอนนี้นะคะ คุณหลิง คุณบุญยนุชตันติจตุรพร และคุณยาย่าคุณขจรเดชชัยขจรเดช เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยจีนค่ะ ยินดีกับทั้งคู่ด้วย พิธีการนี้ค่ะ เรียกว่าพิธีการกราบขอพรบุพการี คุณแม่อวยพรแล้วก็ปักปิ่นลงไปบนศีรษะของเจ้าสาวได้เลยค่ะ ให้มันไม่หล่นนะคะคุณแม่ ปักไปใกล้ๆอันที่ประดับผมก็ได้จะน่าจะชัวร์กว่าค่ะคุณแม่ ใช่ นะคะ อ่ะเจ้าสาวหันซ้ายนิดนึงรับพัดจากคุณพ่อค่ะพัดนี้จะเป็นสิ่งที่ขจัดปัดเป่า สิ่งไม่ดีต่างๆออกจากลูกสาวนะคะ แปลว่าเป็นลูกสาวคนใหม่ของบ้านนี้โดยสมบูรณ์นะคะเรียบร้อยค่ะ